ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพวกผมนะเจ้าไทยอยู่เกม Minecraft ใน Minecraft One Piece The Pirate Age นะครับ วันนี้ครับอยู่กับผมคนเดิมแล้วก็สองคนเหมือนเดิม
สวัสดีครับ ตะวันนะครับ คนเดิม
ไม่หวัดดี
ไม่หวัดดีใช่ไหม ไม่หวัดดีต้องลงโทษด้วยการตีแม่งเลย โอเคพอพอ
อ๋อ
วันนี้ครับเราจะทำอะไรกันดีครับ ใครรู้บ้างครับ ผมบอกทุกคนไปแล้วนะฮะ เอาครับเงียบ เงียบกิ๊บ วันนี้ครับเห็นในมือผมไหม อะไรครับทุกคนมาดูหน่อยครับหันหน้าหน่อยครับลูกเรือ
คืออ๋อ
ไหนครับ
อ่า คืออะไรครับ ให้ทายครับให้ทาย
คือไม้
หมายทุย <laughs> ที่ที่บังคับเรือนะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะสร้างเรือครับ แต่ไม่น่าจะเรียกว่าเรือเราเรียกว่าแพกากๆดีกว่าครับ เราจะไปหาและหาอะไรดีครับ
หาผลปีศาจนะครับ
แช่ใช่เลยครับ หาผลปีศาจโอเค ขอไม้หน่อยฮะ ผมจะแจกให้ทุกคนคนละหนึ่งเอาไปเอาไปไปไป
เนื้อเต็มเลย
อ้าว <laughs> เอาเนื้อใช่ครับ คือเรามีแผนที่จะทำฟาร์มม้านะฮะ
เค
เฮ้ย โอเค ขอไม้หน่อย ขอไม้สักครึ่งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวทำเป็น wooden plank มาหกสิบอันใครสร้างก่อนเว้ยชนะ
ไม้สีนี้มันไม่สวยอะ
โอ้ย เราแพ้อ่อนๆไปก่อนเว้ย
โอ้เรือตะวันทำจากนั้นเลย
นี่สวยงาม
ไหนอะ
มันจะลอยเหรอ
ต้องลองครับ
ไหนวะ ไหนวะ แล้วฟิลอยู่ไหนอะ ทุย ว้าทองเลยอะ เรือเราแม่งโคตรกากเลยอะดูเรือคนอื่นนะครับ
กดแล่นปุ๊บจม
เป็นปัญหามากเลยว่ะสำหรับคนที่กินผลปีศาจเนี่ย โคตรอันตรายเลยฮะตอนเนี้ย โอเค น่าจะลอยได้แล้ว ไหนครับ เรือเรือฟิลอยู่ไหนแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม้ตัดไม้
โคตรน่ากลัวมากเลย ต้องกดชิปไว้อะ อันตรายมากเลยฮะ แต่ก็มีไอเอ็ดน่าจะช่วยได้ โอเค มา
นี่
ว้าไงเลยครับอ้าว
ได้แล้ว เวลาลงกดตัว เค นะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวมันล่วงน้ำ
เออว่ะกดตัวเคแล้วตัวอะไรต่อ กดอันแรกวะ
อันตัวดี
อ่าใช่ครับ กดตัวเค ถ้าใครแบบเวลาลงกดชิปนะครับ มันจะชิปหายแน่นอน
<laughs>
โอเค ไปแล้ว เรือใครไม่รู้เรา เอ้ยมันต่อเรือได้ด้วยนี่ว่ะ <laughs> น่าต่อเรือแล้วชิ่งหนี ฟิลเอ๋ย
โอ๊ยขึ้นเรือไม่ได้
อ้าว ลาก่อยครับ ตะวัน ซึ่งเวลาขึ้นเรือแม่งก็กระตุกนิดๆครับ เอา ไม้ขาวเหรอวะ อืม <laughs> คือสิ่งที่สร้างไม่น่าเรียกว่าเรือเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมันติด โอ้ลบ โอเคเรือทุกคนแม่งโคตรแบบ หรูหราฮะ ดูเรือผมดิ เอาฟิลฟิลทุกคนเขาเงียบฮะ
มันบังคับยังไงนะ
เหมือนเดิมอะ
กด
ดับเบิลยู เอ ดีเลย
W A S D ครับ
เคยกด H ดูรู้สึกว่ามีหมวกใหม่ๆอ่าหมวกนี้ดีกว่าเท่ดีกว่า
ไอ้ตอไม้ข้างหลังนี่มันบังหน้าจอ
ฮะ มาพร้อมยังเห็นป่ะ เรือลำนู้นน่ะ เห็นไหมใครจะใครไปก่อนชนะเว้ยเอาเปล่าแข่งเรือกันฮะ มามา <laughs> อย่าอย่าโกงนะเว้ยมานี่มานี่มานี่
ไป
โอเคอย่าพึ่ง
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันติด
รอรอ
เดี๋ยวผมขึ้นเรือก่อน
เรือลำนู้น
พร้อมยังฟิลตะวัน
ปะปะ
อืมจะทำอะไร <laughs> จะทำอะไร
โอเค
ห้าสี่สามสองหนึ่งไปแล้วไปแล้วไปแล
เป็น้
ว
นี่ไงเรือครับเต็มเลย
แล้วเคอไปเลยล่ะเรือเล็ก เฮ้ยชน โอ้โหทำไมไก่มันขับเรือวะ
เอาลำไหนลำไหน
เฮ้ยลำนี้มี iron โอ้โหโด้ดิครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลือดมันน้อย
เอ้ยเอาลำไหนลำไหนดีอะ
ชนชน
ลำไหนดีลำไหนดี
เนี่ยลำนี้มี iron ลำนี้แหละลำใหญ่ด้วยน่าจะมีกล่องทองว่ะ
เออชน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 อ๋ออ๋อวาร์ปวาร์ปวาร์ป
โอเคเดี๋ยวจะ
มันเลี้ยวยาก
อ๋ออย่าให้เรือมันติดกันนะถ้าติดแล้วมันจะแบบทั้งทั้งนู่นเลยอะ โอเค
อุ๊โดนตี
ทุกคนอยู่ไหนกันนะทำไมทุกคนทำของเราอย่างเงี้ย
อยู่นี่ครับเดี๋ยวบุกเรือทหารเรือใช่ไหมครับผมแปลงร่าง
โอเคใช่เรือหันเรือเอ้ยระวังเลยนะไอ้พวกนี้แม่งโหดเหี้ยม ลืมเอา เอ่อลืมเอาที่ขุดมาหรือเปล่าวะนะครับดูก่อน อ่ะถึงห้องนี้แล้ว เออเราจะได้ผลปีศาจแล้วฮะ
ทำไมเรือผมไม่หยุดอะ
ขอคีย์นั่นอุ้ย
อ๋อเรือผม
ทหารเรือขี่เรือ
อุ้ยได้คีย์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 ว่ะ เฮ้ยฟิลเข้าทางนี้มาเข้าทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวต่อให้ โอเค นั่นแหละ เข้าแล้วก็ไปขุด iron เลย รู้สึกว่าจะมีบล็อก iron อยู่ โอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์เก่าทหารเรือก่อนเรียบร้อย ใครจะให้เปิดกล่องเลยปะได้กล่องทองมากล่องนึงด้วย
มาเดี๋ยวผมขอเปิด
คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ครับ
ผมดวงดีจริงๆนะ
มาครับ เห็นเรือเราปะ
เอาเรือตะวันไปแล้ว
โอ้ย ลงไม่ได้
โอ้ยไอ้ไอ้ทำไมไอ้ฟิลอยู่ไหนวะ แนะนำว่าอย่าแปลงร่างนะ <laughs> คืออันเนี้ยตีมั่วแล้วเนี่ย ลงได้ปะต่อต่อบล็อกมา อ่ะขึ้นมาก็ได้ เฮ้ยทหารเรือตีแรงนะวังโอเคขึ้นมานี่แล้วก็ตีนี่เลยเอาที่ขุดมาไหมทุบเลย
เอายิงให้ยิงครับ
เอ้ยมีของกัปตันด้วยอ่ะ โอเคใคร
อุ้ยอ๋อเรือมันซ้อนกันนะครับ
คุณเหล็กมาคุณเหล็กคุณเหล็ก
ใช่
อ๋ออ๋อโอ้โอ้โอ้
คุณเลยคุณเลยคุณเลย เดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้แป๊บนึง
เรือลำนี้ตัว
โอเคทุบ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  ทุบสเปากัปตันก่อนเดี๋ยวล่อให้
ทุบแล้วครับ
โอเคเรียบร้อย
เหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่งโอเค
ทุบเลยเดี๋ยวเอากล่องทุบทุบ
ได้กล่องเงินครับ
กล่องเงินให้โอเคเก็บไว้
ไม่มีครับไม่มีกุญแจ
เอาที่ขุดขุดนี่เลยขุดไอ้ก้อนเหล็ก แล้วฟิวเราหายไปไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหของเต็มตัวเลยฮะ
หาเก็บของใต้น้
ใต้น้ำมีของด้วยเหรอ
ำนี่ไอ
เฮ้ยระวัง
ทหารเรือที่ฆ่าตาย มันดบดาบ
อ๋อ
อู้
โอเค
บล็อกเหล็กตกน้ำ
เดี๋ยว <laughs> ตะวันมาเปิดมานี่นี่นี่มาอยู่นี่
แป๊บนึงครับโอ้เต็มเลยอ๋อ
โอ้ เราเป็นคน ดังแล้วครับมีคนมารุมล้อมเห็นไหม
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยระวัง มานี่ก่อนมานี่ก่อนแล้วว่าปิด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 มานี่มานี่มานี่
หางฟ้าเข้ามา โอเคโอเคอู้อู้เข่าเข่าเข่า
หลบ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 นี่ไงบ้านเราไปเอ้ย โอเค ไปครับเรามาดูว่าตะวันจะเปิดได้ผลอะไรนะฮะ
จะได้อะไรเอ่ยโอเค
หนึ่ง
สามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ปุ๊บ แน่ไม่ได้เลยเลย
ลาก่อยโอ้โหแล้วเมื่อกี้ใครบอกดวงดีวะ
เสียเลย
ไปแล้วครับงอนงอนไปแล้ว
โอ้เสียเลยอะ
อ่าบล็อกเหล็กอะบล็อกเหล็ก
เออว่ะบล็อกเหล็กเอามาหมดยังอ่ะ
ขุดมาแล้วครับ
นั่นล่ะ
อีกฝั่งนึงอ่ะ
ได้มาสี่อัน
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง เนี่ยอีกฝั่งนึงมาดินี่ด้วย ฟิลไปรอเอาใต้น้ำนะ
ขุดเลยขุดเลย
ไม่ไม่มีที่ขุดอะตะวันเข้ามาขุดข้างในก็ได้มา เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อน ข้างบนตัน ข้า <laughs> งบนตันเรือมันซ้อนกันครับการสปาวซ้อนกันก็ เกิดบั๊กสักนิดหนึ่ง แล้วเสียงอะไรวะ
เสียงไอ้
โอเคจัดการ
ทหารเรือมันติดปากครับ
โอ้อ้าวแต่มืดแล้วด้วยสงสัยต้องรีบกลับแล้วฮะ
อุ้ย เอาเรือนี้ก่อนไหมครับ
ไหน
นี่ใกล้
เอาเหล็กก่อน โอเค ตีมันก่อน โอ้ ที่สำคัญก็คือระวังตกน้ำไอ้เรือลำนั้นฟิวเข้าไปดูเลยอ้าวพอที่ตกดินแล้วฮะ ไอสัตว์ดุร้ายมันจะเริ่มออกมาแล้วฮะ เดี๋ยวดูหลังให้โอเค อันไหนไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้ โอเคบล็อกเหล็กได้ละกลับเลยกลับเลยก็ได้
เรือโจรสลัด
ตรงนี้ มีเกาะเกาะเปล่า
อุ้ย
มีเกาะปะ โอเคอุ้ย ไม่มีกล่องแล้วนะ
ไม่มี
จะขึ้นไปข้างบน
มันทับกันแล้ว
อ๋อใช่ทับกัน โดริกิก็เจ็ดเท่าเดิมเลยฮะ โอเคกลับบ้านกันดีกว่า
อุ้ยจะตายจะตาย
เอ้ย กลับเลยฮะกลับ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 
จะขึ้นเรือยังไงเนี่ย
เออตะวันต้องทุบอย่าให้มันติดกันนะถ้าติดมันจะขับไปหมดเลยว่ะ อันนี้ผมก็ต้องทุบก่อน โอเค
โอ้โอ้ติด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 
อย่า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 เอามาชนนะ อ่ะเรียบร้อย อ่าโอเคกลับบ้านเราแล้วบ้านเราอยู่ฝั่งไหนวะ
เนี่ยครับข้างหลัง
เจอไอพ่น
อ๋อตรงนี้ โอ้โห เฮ้ยตรงนู้นมีตัวอะไรด้วยอ่ะโอ้โอ้โ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
อ้เมื่อกี้เหมือนมีใครชน
โอ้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 
โอเคจอดเรือเรียบร้อยแล้วถึงท่าแบบสงบ
ออกเดินทางไหมพี่
ออกแป๊บเดียว เดี๋ยวเรา
เอาเตียง
เอาอะไร
ต้องหา
นอนไว้บน
กำลัง
เสบียงก่อนเว้ยเสบียง
เรือ
โอ้นี่ตายแล้ว เอาเราจอดเรือผิดโอเคจอดไปนี่ก็ได้เอ้า
ต้นไม้ต้นไม้
อืมข้างล่างนี้มีอะไรด้วยฮะ เหมือนจะไม่มีอะไรโอเคกลับดีกว่า กลับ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  โอเค ไหนทุกคนอยู่ไหนกันวะโอ้โหมาดูนี่ดิพาพวกมาหา
มันเด้งย้อนกลับอ่ะ
นั่นเด็ก
กดตัวจอดกลางน้ำก็ได้ เมื่อกี้ก็เด้งเหมือนกัน โอเคแล้วทำไมไอตัวนี้สองตัว เฮ้ยมี ซอมบี้มันตีไอตัวนี้ด้วยว่ะ เอาทุกคนไม่อยู่โอเคฆ่าตัวนี้ก่อนนะฮะ
เรือผมมันขับไปทางไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอ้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 
จัดการ กรรมมันเมื่อกี้มันกระเด็นใช่ป่ะ โอเคครับตัวนี้น่าจะ
พอเรือมันวาร์ป
drop ของแรหรือเปล่า ตายซะไอ้หนู โอเคไหนวะ <laughs> ไม่มี drop เลยฮะ เอาอยู่ไหนกันนะ เอาตีตี
แป๊บนึงครับยังขึ้นเกาะไม่ได้เลย
กำกำ ตะวันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมคนเดียวเอ้ยฟิวข้างหลังมีคนมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคจัดการ ตัวตัวอะไรตัวอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าที่ขามันจะเป็นเหมือนขวานเลย โอ้โหผี โอ้ย กลับแล้วโคตรเยอะ กลับมา กลับมา รู้สึกว่าตะวันกลับมานี่มองแน่เลยอย่างเงี้ย
โอ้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 
โอเค เอาของเก็บก่อนฮะ แล้วก็ เออ
กล่อง
ไหนกล่องมีเยอะแยะเลย ได้อะไรบ้างอ่ะ ใช่ไอรอน
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยอุ้ยชอบใจร้า
โอ้ย ข้างนอกนี่ โลกโคตรดุร้ายอ่ะ อืม โอเค ตรงนี้ อุ้ย เสียงอะไร เสียงเหมือนเตาอบเลย
ขุดแร่อยู่
ก็ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนน่าจะ drop ของดี ขอของหน่อย โอเค รู้สึกว่า iron เดี๋ยว มี iron ใช่ไหม ผมขอ craft เป็นถังก่อนนะ สามชิ้น เดี๋ยวไปเอาลาวามาก่อนแล้วกัน ลาวานะครับ น่าจะใส่ที่เป็นเชื้อเพลิงได้ โอเค ผมไปเอาลาวามา ให้พวกนั้นเขาใช้ดีกว่า อ้าว ต้องตักที่
เจอแต่ถ่าน
เจออะไรอะถ่าน
ถ่านเยอะเลย
ตอนนี้เจอไอ้บ้าสองตัวลุมเนี่ย โอ้ยมันเยอะไปไหน โอเคได้แล้ว เคยรู้สึกผมหาท่าไอบล็อกก่อน เออ ไอบล็อกโอเค ไอบล็อกก็จะขังพวกนี้ไว้นะครับ อ้าว นี่มัน อ๋อโอเค ไอ ไอ ไอบอลไม่ใช่ไอบล็อก โอเค แล้วจะขังพวกนี้เขาไว้ พวกนายอยู่ไหนกันเนี่ย
ตีมอนอยู่เนี่ยครับ
ข้างล่าง
แต่ว่ากลับ กลับไปนอนเถอะ อาจจะช่วยไปเคลียร์ศัตรู ตอนนี้ skill ใครเวลไหนบ้างเนี่ย
skill อะไร
skill กดตัว ไอ อะเวลอะไรบ้าง
มีแต่วิ่งครับเวลสอง
วิ่งใช่ไหม
วิ่งเวลห้า
อุ้ยโอ้โหโอ้โหญาติมา
ทัน โอ้โอ้ย เฮ้ย ทำไมเสียงเสียงเหมือน creeper
เกือบเกือบ
รู้สึกว่าหัวใจหัวใจขึ้นสามเลย
ขุดเวลสาม
โอเค ตอนนี้อยากได้คีย์สักหนึ่งคีย์ว่ะ อยากเปิดกล่องเงินมากเลยอ่ะ
ขุดหาทองสิ
ไม่มีอ่ะ ใครก็ได้ครับลง
เนี่ยไอ้ข้างบนนั้นน่ะมีครับไอ้ไอ้ที่ขึ้นไปตอนนั้นน่ะ
เนี่ย ใครจะยอมเวียนหัว
ผมเอง
ขึ้นไปเอาทอง <laughs> ขึ้นไปเอาทองมาเลย
มีที่ขุดเหล็กไหม
ขอที่ขุดไอรอนหน่อยเออ
อ่าลงมาเอา
ลงไปเอาซะ แล้วเราอยากได้ทอง โอ้หล่น
ว่าแต่เอาให้เช้าก่อนดีกว่าไหมครับ กลัวเหลือเกิน
ก็เออเราว่าขึ้นไปนอนกันก่อนไหม
หาเช้าก่อนเนาะ
แล้วมันก็จะมี
นอนได้ไหม โอเคนอนไม่ได้
ไปที่นอนเลย
สงสัยต้องเคลียร์ศัตรูข้างๆบ้านก่อน เรา เราก็สร้างบ้านแล้วมันน่าจะนอนได้นะ ทำไมเป็นอย่างนี้ โอเค ตัวนี้ไง ตายซะ โอเค นอนได้แล้ว น่าจะนอนได้แล้ว ขึ้นมานอนเลย ขึ้นมานอน โอเค นอนได้แล้ว อ้าว ฟิลขึ้นมานอนเดี๋ยวนี้ โอเคครับ นอนแล้วเราจะให้ตะวันนะครับ ขึ้นไปหาทองมา เดี๋ยวผมจะนอนบนเตาอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้หนาวมาก โอ้ โอ้โห
เอาเราเอาจากไหนเนี่ย
ฮะ ไปขุดมาจากนู่นเลย
ขอที่ขุดหนะครับ
ไม่ขุดไปตักมา
ขุดลาวา
ที่ขุด ไม่ได้ขุด <laughs> ใครมันจะขุดลาวาวะ เอาที่ขุดมาได้ไหมเอ้ย เอาให้ตะวันแหละ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้วยแล้วกัน เออ ขอบอกหน่อย อ่า เดี๋ยวคราฟให้มา โอเค อะ ตะวัน
นะครับโอเค เอาเอา
โอ้ย เนื้อเยอะว่ะ เอาอาหารป่ะ
ที่ขุดมันเด้งคืนนะครับ
อ่า โอเค มาครับ เดี๋ยวเราไปหาทอง แล้วก็ไปคราฟ ต้องได้แน่เนี่ย
นี่ครับ
เชื่อดิเว้ย ต้องเป็นผลแบบกระสือกระเสือ เราจะได้ผลที่บินได้อะ จะไปไฟไอตัวแดงๆอ่ะ คราวที่แล้วอ่ะ
ไอ้ผลนี้ก็ก็ดีนะครับผลได้
ใช่ ผลของโดฟามิงโก้นะ
ได้โดฟา
อ้าว เรามาสิบเอ็ดบล็อก สวยแล้ว เอ้ย ทำไมเอามาไม่พอวะ เมื่อกี้เหมือนจะทิ้ง โอเค รู้สึกว่า ผลได้เหรอ จะได้ผลที่บินได้นะ เพราะว่าเราจะได้ขึ้นไปไม่ต้องต่อบล็อกขึ้นไปอย่างเงี้ย ขึ้นไปแบบดวงดาวได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วใครเอากล่องใส่ไว้ในกล่องเนี้ย
ไหน เป็นกล่องซ่อนกล่องไง
แทนที่จะเอามาวาง
โอเค เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนฟิลไปด้วยกันปะ หรือว่าเวียนหัว
เวียนหัวเวียนหัว
เวียนหัว เกิดการเมา ขึ้นไปแล้วง่วง โอเค ขึ้นไปข้างบนก่อน
ได้ทองมาแล้วสิบอันครับ
สิบเลยเหรอ โอ้โห เยี่ยม ลงมา ลงมา หมดยังอ่ะ
เดี๋ยวยังครับยัง
เอาอีกเอาอีก
มันมีเหมือนมีลาพีชด้วยอ่ะ
บล็อกทองอ่ะมันมีบล็อกทองอยู่ไหมฮะ
เออ ใช่บล็อกทอง
ขุดแล้วครับขุดแล้วครับ
โอ้ นี่ครับ มันจะดูด โอเค ลงไปข้างล่าง รู้สึกว่าแกนกลางมันเป็นอะไรวะ ขุดไม่ได้ด้วย ต้องใช้ที่ขุด ไหนลองขุดดูดิ ต้องใช้ที่ขุดไอ้นี่เหรอ
มีคนแรกแรกด้วย
ฮะ
แต่ต้องใช้เหรียญเหล็ก
โอเค เอเมอรัล เอาเว้ย เฮ้ย <laughs> เริ่มมึน แล้วเอเมอรัลมันอยู่แถวไหนวะ
ทองเหมือนจะหมดแล้วครับ
โอเค หมดแล้วก็ได้เวลากลับฮะ แต่ อ๋อ กลับตรงนี้ เอา ลาพีส โอเค หมด หมดจริง เฮ้ย นี่ไง เอเมอรัลเรา โอเค เดี๋ยวขึ้นทางนี้ มา เยี่ยมนะครับ ได้แล้ว เราได้เวลากลับบ้านแล้วว่ะ โอเค
อู้หูเกือบตาย
ขอทอง <laughs> โอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ
ดีนะ ของไม่ตก ขอบล็อกทอง เอาทองมา เอาทอง
นี่ผมแปลได้ครับได้มาเก้าอัน
โอเค เอามา เอามา คีย์เหรอ คีย์
ไอ้ทอง
เอามาดิ คราฟเป็นคีย์เลยครับ ขอเปิดบ้าง ให้มาแล้วฮะ
อันนี้ครับอ่า
คิดว่าจะได้อะไร
ได้ผลปีศาจ
ไม่ได้อะไรเลย
เออ
อู้กระทิง กระทิง ช่วยด้วย
หืม เฮ้ย
กระทิง
สามคีย์เลยว่ะ โอเค เปิดจึ๊บกล่องแรก โอ้โห โอ้โอ้ไม่ได้อะไร
ได้อะไรครับ ได้อะไรครับ
ไม่ได้อะไรเลย
อ้าว ไปหาต่อเดี๋ยวครับ
เออว่ะ มีสามคีย์เลยฮะ ไหนกระทิง
นี่ไงตัวที่มันตีผมเมื่อกี้
โอ้ กระทิงเอ้ย ขอตี อย่างนี้ต้องจัด ตีที ตีที โอเค ขอ ขอ เอื้อ
อ้าวเออ
โดนลัด
เฮ้ยตรงนั้นตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เอาอะไรแลก
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อยากฆ่าสักตัวครับ
ไหน อ๋อ บ้า แลกได้
เฮ้ยเดนเดนบูชิ
เอา
ใช่ลืมเลย
เออเมลอนปะเคยเมลอนไอรอน
ไอรอน
อ้าว <laughs> ถุย นี่มันฟิวนี่ว่ะถุย
เลือดสามหลอด
โอ้ยบินได้ปะลองบินดิบินได้ไหม
ไม่ได้ครับโอ้โอ้โอ้บักบักบัก
บินไม่ขึ้น
โดยคิดว่าบินได้โหสามีปีกบินไม่ได้
นั่นดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะมีไปทำไม
เสีย
อ้าวนี่มันตัวจริงเนี่ย
ไปหากล่องเพิ่มไหมครับ
อ้าว
หากล่องเพิ่ม
ยังครับ เราไว้ part หน้าดีกว่า
อ๋อโอเค
กล่องอะ เดี๋ยว part นี้ครับต้องจบไปเพียงแค่นี้ครับอยู่กับผมกระทิงครับ
ยังไม่จบเลย
จบเลยฮะ ต้องจบเลยครับดูดูตัวดิ มาดูครับเราจะแปลงร่างเป็นกระทิงก่อนฮะ
เห็นฟาร์มหรือยังฟาร์ม
กระทิงเว้ยมากระทิงกระทิงกระทิงหน้าบ้าน
โอ้โห โอ้โหตายตายตาย
เออว่ะต้องทำฟาร์มนะฮะ ก่อนที่จะออกเรือต้องมีอาหาร แล้วทั้งหมดทั้งหมดอยู่ไหนเอ้า เดี๋ยว part
เอ้าเฮ้ย
เดี๋ยว part นี้ครับจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับกับพวกเราสามคน part หน้า โอเคครับบ๊ายบายกันหน่อยฮะ
โอเค บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะครับฟิวครับ ฟิวครับไม่บ๊ายบายก็ฮะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไหมครับ แน่ใจนะเว้ยเตือนแล้วนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยไม่โดนโอเคครับพบใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ